สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสกลคนสว่างครับพี่น้อง ขอบคุณครับทุกกำลังใจที่มอบให้เด้อ พรสกลคนสว่าง เมื่อนี้มาเกาะติดสาวน้อยครับ ไปเบิ้งครับ เบื้องหลังเพิ่น เพิ่นกำลังจะตั้งเวทีครับพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะเด้อเป็นกำลังใจครับ ไปเบิ้งที่สาวน้อยมาทำงานกัน เมื่อเรียนอยู่ตลาดกิมซ่าครับ อยู่รังสิตพี่น้อง ไปครับเบิ้งบรรยากาศกัน ทีมงานคอนวอยพี่น้อง ตลาดกิมซ่ารังสิตพี่น้อง อยู่ติดถนนเลยครับ ตรงต่างระดับรังสิตพอดีพี่น้อง ก็มาให้กำลังใจเพิ่นนะครับ เด้อ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เบื้องหลังครับพี่น้อง เพิ่นนอนตื่น <coughs> เพิ่นก็สิเริ่มตั้งเวทีแล้วพี่น้องตอนนี้ ตลาดกิมซ่า รถทีมงานเพิ่นก็สแตนบายครับ อากาศก็โปร่งๆพี่น้อง ทีมงานเพิ่นก็นอนอยู่ ใต้ร่มไม้พี่น้อง ไผมีเปลก็นอนอยู่เปลครับ หมอลำนี่บ่แม่นสบายเด้อครับพี่น้องเด้อ หน้าเวทีเฮาอาจสิเห็นเพิ่น งามๆใส่ชุดงามๆเต้น แต่นี่ครับการอยู่การนอนเพิ่นครับ นอนอยู่ ใต้ร่มไม้ครับผูกเปลนอนจั่งซี้ครับพี่น้อง อันนี้คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสิบ่ให้ FC เพิ่นหลายจั่งใดสิบ่ให้เพิ่น กำลังใจเพิ่นหลายจั่งใดเบิ่งแหน่ เบิ่งเด้อพี่น้องพู้นน่ะ เบิ่งเพิ่นหลับเพิ่นนอนนะครับ เพิ่นคือสิเมื่อยหลาย <coughs> อยู่ตรงข้ามหน้าห้างฟิวเจอร์เด้อพี่น้องเด้อ ฟิวเจอร์ <coughs> อยู่กินจั่งใดน้อทีมงานสาวน้อยนี่แหละครับ เบื้องหลังเราอาจสิเห็น ภาพงามๆเพิ่นแต่ว่าเพิ่นอยู่จั่งซี้แหละครับ นอน <coughs> นอนใต้ร่มไม้ มีเปลก็นอนอยู่เปลนี่แหละครับ พักผ่อน ตามอิริยาบถเพิ่น ครับพรสกลคนสว่างครับ ส่งกำลังใจครับ ตอนนี้เบื้องหลังเพิ่น รถเพิ่น ทีมงานสแตนด์บายแล้ว พี่ๆ อ้ายๆ คอนวอยก็เริ่มนะครับ มันข้ามได้บ่ล่ะครับ โอ้ยเนาะ อาบน้ำไสนี่ อ๋อ ใครอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ส่งกำลังใจเพิ่นหลายๆ พี่น้อง มาฮอดจอดถึงครับ ตลาดกิมซ่า รังสิตพี่น้อง รังสิต รังสิต ไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้องไป เพิ่นทีมงานเพิ่นไปฮอดไสแล้ว ผมรายงานให้พี่น้องเบิ่งครับ มาฮอดจอดถึงนะครับ ตลาดกิมซ่า เบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปให้กำลังใจเพิ่นนะครับพี่น้อง ให้อ้ายคอนวอยครับ <coughs> เพิ่นจะกินน้ำกินท่าบ่ มื้อแลงครับ มื้อแลง มื้อแลง เอา ใส่ละกล้อง กะพ้อกันชัยลำเพลิน Official ครับ ก็ติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พ่อกรรชัยเพิ่นกะถ่ายคลิปกับทีมงานครับ กรรชัยลำเพลิน Official กำลังครับ กำลังตั้งฮ้านครับ พ่อแม่พี่น้อง พ่อกรรชัยลำเพลิน Official ครับ นี่นะครับ บรรยากาศที่ได้คุยกับน้องเบียร์นะครับพี่น้อง น้องเบียร์ลำเพลิน นะครับ ถอยรถก่อน เพิ่นสิตั้งฮ้านแล้วพี่น้อง เพิ่นสิตั้งฮ้านแล้วครับ เฮาก็ถอย ทีมงานคอนวอยพี่น้อง พ่อกรรชัยเพิ่นถ่ายคลิปอยู่ ชึบ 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 นี่แหละครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพิ่นยังทำงานพร้อมครับ ก็ถ่ายคลิปพร้อม บรรยากาศครับไปคุยกับน้องเบียร์พ่อ ช่องใดเนาะพ่อ สู้ๆครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่งกำลังใจครับพี่น้อง ถอยรถดีครับ ถอยอีกก่อนเปิดมาอีกแล้ว เปิดมาอีกแล้วพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องส่งกำลังใจครับพี่น้อง ตลาดกิมซ่า มาแล้วนะครับเด้อตลาดกิมซ่าครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ส่งกำลังใจครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ